สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานเตาแก๊สชีวมวล CG-15 mini size นะครับ ตัวนี้เหมาะกับการไปแคมปิ้ง สำหรับวันนี้จะมาทดสอบเตาโดยการทอดไข่เจียวนะครับ อตอนนี้เตาเราพร้อมแล้ว ใส่น้ำมัน อันนี้ก็รอน้ำมันเดือด สังเกตความแรงของเปลวไฟนะครับ จะมีความแรงคงที่ รุ่นนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถออกแบบให้เติมฟืนได้ ขนาดฟืนที่ใช้ ขนาดนี้ครับ ไม่ใหญ่โตมาก วิธีการใส่แล้วก็สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเปลวไฟลดลงเนี่ยเราก็เติมฟืนลงไป อย่างนี้นะครับ
ร้อนแหละ
อตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วแม่ครัวบอกน้ำมันร้อนแล้ว โอ้โห กำลังดีเลย เห็นแล้วหิวข้าวทันที ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย จ้า เหลือง ซูมซูมหน่อย เหลือง เหลือง เหลืองจริง เหลืองจริงอะไรจริง
สุกไวสุกไว
สุกไว อ่า อันนี้แม่ครัวกิติมศักดิ์ครับ ไฟกำลังดีนะ ไม่แรงเกิน
จ้ะ
ฟูดีอะ เออ กำลังดีเลย
กำลังสวยไข่เจียว ทานได้
ความแรงไฟครับ สม่ำเสมอ ทำให้เวลาทำกับข้าวนี่ก็ง่ายขึ้น โอ้ ไข่เจียวฟูดีมาก
นี่ค่ะ
โอเค อ่ะ อาจจะต่อเลย มีเสียงด้วย โอ้ ขึ้น ไข่ฟูขึ้นกระทะ เช้านี้ใครยังไม่ทานข้าวนะครับ อาจจะได้กลิ่นหอมแล้วก็หิวได้
ช่างน่ากินซะเหลือเกิน
เติมฟืนได้เรื่อยๆครับ สังเกตครับเวลาถ้าเกิดว่าไฟลดลงเนี่ยเราก็เติมฟืนลงไป ใช้ฟืนเล็กๆได้ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ฟืนชิ้นใหญ่
สุกแล้วขอจานหน่อย
โอ้โห
ลองดีเหลือเกิน
อืม กำลังดี
เป็นไรเป็นไร
ขอจบการทดสอบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม